กลางผืนแผ่นดินกัมพูชา ในหมู่บ้านชนบทห่างไกลของจังหวัดกำปงจาม เมื่อปี 1952 เด็กชายคนหนึ่งลืมตาดูโลกท่ามกลางความยากจน ครอบครัวของเขาเป็นชาวนาแท้ๆ และไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นผู้นำที่ครองประเทศยาวนานที่สุดในโลก เด็กชายคนนั้นชื่อว่า ฮุน เซน วัยเยาว์ของเขาไม่ได้ต่างจากเด็กชนบททั่วไป แต่เมื่ออายุได้เพียง 17 ปี ประเทศชาติก็เริ่มปั่นป่วน เขาเข้าร่วมกับกองกำลังปฏิวัติเขมรแดงอย่างเต็มใจ เปลี่ยนชื่อเป็นสหายลิน และเริ่มฝึกหนักเพื่อเปลี่ยนตัวเองเป็นนักรบปฏิวัติ ในขณะที่คนรุ่นเดียวกันกำลังเรียนหนังสือ ฮุน เซนถือปืนอยู่กลางป่า และในสนามรบ เขาคือผู้บังคับหมู่ระดับล่าง แต่ในใจเขาเริ่มมองเห็นบันไดอำนาจ นี่คือจุดเริ่มต้นของฮุน เซนจากเงามืดของเขมรแดง เมื่อสงครามเวียดนามใกล้สิ้นสุดลง สงครามในกัมพูชากลับเริ่มต้น ปี 1975 เขมรแดงเข้ายึดพนมเปญได้สำเร็จ แต่แทนที่จะนำพาสันติภาพกลับมา ระบบใหม่กลับกลายเป็นนรกที่ผู้คนต้องหวาดกลัว ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ผู้คนหลายแสนถูกอพยพออกจากเมือง ศิลปะ วัฒนธรรม ศาสนาถูกทำลาย และความตายกลายเป็นเรื่องปกติในทุกวัน สำหรับฮุน เซน ชีวิตที่เคยเชื่อมั่นในอุดมการณ์กลับต้องสั่นคลอน เพราะกลุ่มนำของเขมรแดงเริ่มฆ่าล้างกันเอง บรรดาผู้ร่วมอุดมการณ์กลายเป็นผู้ต้องสงสัย และผู้ต้องสงสัยกลายเป็นศพ ฮุน เซนรู้ว่าถึงเวลาต้องหนี ไม่ใช่หนีจากศัตรู แต่หนีจากเพื่อนร่วมรบของตัวเอง ปี 1977 เขาตัดสินใจอย่างกล้าหาญ เดินเท้าข้ามพรมแดน หลบหนีเข้าสู่ดินแดนเวียดนาม ท่ามกลางเสียงระเบิดและปืน ที่นั่นเขาไม่ได้สิ้นหวัง แต่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับภารกิจที่ไม่มีใครคาดคิด โค่นเขมรแดงด้วยมือของอดีตเขมรแดงคนหนึ่ง นี่คือบทแรกของการทรยศที่เปลี่ยนประเทศ และชายที่หนีตายกำลังจะกลายเป็นผู้นำแห่งอนาคต ฮุน เซนอาจดูเป็นชายหนุ่มธรรมดา แต่ในเวียดนามเขาไม่ใช่แค่ผู้ลี้ภัย เขาคือกุญแจสำคัญที่รัฐบาลฮานอยมองเห็นว่า อดีตเขมรแดงคนนี้จะกลายเป็นเครื่องมือในการโค่นล้มเขมรแดง ปี 1978 ขณะที่เขมรแดงเริ่มเปิดฉากโจมตีชายแดนเวียดนาม รัฐบาลเวียดนามจึงตัดสินใจโต้กลับ และฮุน เซนได้รับมอบหมายให้ร่วมจัดตั้งแนวร่วมกู้ชาติกัมพูชา พร้อมด้วยอดีตเขมรแดงที่หลบหนีเช่นเดียวกัน แต่ครั้งนี้พวกเขามีทั้งแผนที่ อาวุธ และการสนับสนุนเต็มรูปแบบจากเวียดนาม มกราคม 1979 กองทัพเวียดนามเคลื่อนพลเข้ายึดพนมเปญ ระบอบเขมรแดงล่มสลาย และชายคนหนึ่งที่เคยหลบหนีอย่างเงียบงัน ได้ปรากฏตัวในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศของรัฐบาลใหม่ ใช่ ฮุน เซนไม่ได้เพียงกลับบ้าน แต่กลับมาในฐานะผู้นำทางการเมืองคนสำคัญของประเทศที่เพิ่งเปลี่ยนโฉมหน้า และที่สำคัญเขาได้เปลี่ยนฝั่งแล้วอย่างสมบูรณ์ จากเขมรแดงกลายเป็นศัตรูของเขมรแดง นี่คือจุดเริ่มต้นของเกมอำนาจที่ยาวนาน และสายสัมพันธ์กับเวียดนามก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แม้เขมรแดงจะล่มสลาย แต่กัมพูชายังไม่ใช่ประเทศที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง เพราะการโค่นล้มครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้กำลังของเวียดนาม และรัฐบาลใหม่ก็แทบจะเป็นรัฐบาลหุ่นเชิด ฮุน เซนได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ แต่เบื้องหลังเขาค่อยๆขยายอำนาจของตัวเอง สานสัมพันธ์กับผู้นำเวียดนาม ใช้เส้นสายในพรรค และเรียนรู้วิธีควบคุมทั้งระบบราชการและกองทัพ เวลานั้นกัมพูชาเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ชาติตะวันตกไม่ยอมรับรัฐบาลใหม่ เขมรแดงแม้จะพ่ายแพ้ แต่ยังคงปักหลักในป่าเขา สหรัฐอเมริกาและจีนก็ยังให้การสนับสนุนฝั่งเขมรแดงอยู่ในเงา แต่ภายใต้สถานการณ์นี้เอง ฮุน เซนกลับไม่เร่งรบ ไม่เร่งปฏิรูป เขาเลือกจะนิ่งและสร้างเครือข่ายอำนาจในทางลับ ในขณะที่ผู้นำพรรคอื่นๆทยอยถูกลดบทบาทหรือหายไปจากเวที เวลาผ่านไปไม่ถึง 5 ปี ฮุนเซนก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และในที่สุด เขากลายเป็นผู้นำที่เวียดนามไว้วางใจที่สุด และในโลกที่ยังวุ่นวายหลังสงครามเย็น การมีคนแบบฮุนเซนอยู่ข้างเวียดนาม คือผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ในภูมิภาคอินโดจีน ปี 1991 สงครามเย็นสิ้นสุดลง โลกเริ่มเรียกร้องให้กัมพูชาเข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตย และฮุนเซนก็ยอมถอยหนึ่งก้าว ข้อตกลงสันติภาพปารีสถูกลงนาม สหประชาชาติเข้ามาจัดการเลือกตั้ง เขมรแดงถูกผลักออกจากเกมการเมือง และพรรคของฮุนเซนต้องเผชิญกับการเลือกตั้งเสรีเป็นครั้งแรก ผลการเลือกตั้งปี 1993 พรรคฟุนซินเปกของเจ้ารณฤทธิ์ชนะ แต่ฮุนเซนไม่ยอมรับผล เขาอ้างว่ามีการโกงและขู่ว่าจะแยกประเทศออกเป็นสองส่วน เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามการเมืองรอบใหม่ จึงมีการเจรจาให้กัมพูชามีนายกรัฐมนตรีร่วมสองคน เจ้ารณฤทธิ์เป็นนายกอันดับหนึ่ง และฮุนเซนเป็นนายกอันดับสอง แต่อำนาจของฮุนเซนไม่ได้เป็นอันดับสองอย่างที่คิด เพราะไม่กี่ปีต่อมาในปี 1997 ฮุนเซนเปิดฉากรัฐประหารนิ่ม กองกำลังภายใต้คำสั่งของเขาบุกยึดอำนาจ เจ้ารณฤทธิ์ต้องหลบหนีออกนอกประเทศ ตั้งแต่นั้นมาฮุนเซนกลายเป็นผู้นำกัมพูชาคนเดียวที่ไม่มีใครทัดทานได้อีก หลังรัฐประหารปี 1997 ฮุนเซนกลายเป็นผู้นำเบ็ดเสร็จของกัมพูชา และจากนั้นเขาก็เริ่มวางโครงสร้างอำนาจที่แข็งแกร่ง จับต้องไม่ได้ และฝังรากลึกจนถึงระดับหมู่บ้าน พรรคประชาชนกัมพูชาของเขาครอบงำรัฐสภา กองทัพ สื่อ และตุลาการ นักการเมืองฝ่ายค้านถูกจับ ข่มขู่ หรือเนรเทศ สื่อมวลชนที่วิจารณ์ถูกปิด นักเคลื่อนไหวถูกอุ้มหาย แต่ฮุนเซนก็ไม่เคยล้มการเลือกตั้ง ตรงกันข้ามเขาจัดการเลือกตั้งเป็นประจำ และชนะทุกครั้งด้วยคะแนนถล่มทลาย ภายใต้กติกาที่ฝ่ายค้านแทบไม่มีโอกาส เขาสร้างภาพว่ากัมพูชาเป็นประชาธิปไตย ในขณะที่จริงๆแล้วคือระบอบอำนาจรวมศูนย์ในมือเขาเพียงคนเดียว ระบบเศรษฐกิจกัมพูชาเติบโต นักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะจีนแห่เข้ามา แต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังยากจน เสรีภาพแทบไม่เหลือ และเมื่อเวลาผ่านไป ฮุนเซนไม่ได้สร้างแค่รัฐบาลของตัวเอง เขาสร้างระบอบฮุนเซน ระบอบฮุนเซนที่มีทั้งระบบอุปถัมภ์เครือญาติ และการคุกคามเป็นเครื่องมือ ปี 2023 ฮุนเซนประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลังปกครองกัมพูชาต่อเนื่องมา 38 ปี แต่เขาไม่ได้วางมือจากอำนาจ เขาเพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งจากนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำเบื้องหลัง และมอบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับฮุนมาเน็ต บุตรชายของเขาที่จบการศึกษาจากเวสต์พอยต์และเคยเป็นผู้บัญชาการกองทัพ การถ่ายโอนอำนาจครั้งนี้ไม่ต่างจากราชวงศ์ พรรค CPP ยังคงเป็นรัฐบาล ระบบราชการยังอยู่ในมือพวกพ้อง กองทัพยังจงรักภักดีต่อครอบครัวฮุน ฮุนเซนยังคงปรากฏตัวในที่ประชุมสำคัญ ยังให้สัมภาษณ์รายวัน ยังส่งสัญญาณทุกอย่างว่าเขายังเป็นผู้นำที่แท้จริง โลกอาจมองว่ากัมพูชาเปลี่ยนผ่าน แต่คนในประเทศรู้ดีว่าอำนาจยังอยู่ในมือของคนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนคนถือครองเป็นทายาทสายเลือดเดียวกัน 38 ปีแห่งการปกครองของฮุนเซนไม่ได้จบลง แต่มันอาจเพิ่งเริ่มต้นอีกบทหนึ่ง ในชื่อของระบอบราชวงศ์การเมือง ใต้เงาเผด็จการประชาธิปไตย
และนี่คือ Hidden Past ความลับในอดีต ขอบคุณที่ติดตามเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของอดีต อย่าลืมกดติดตามเพื่อค้นหาความจริงครั้งต่อไปด้วยกันค่ะ